เธออย่าเพิ่งไปคิดเธออย่าเพิ่งไปคิดถึงขั้นนั้น
มาครับ Shopee Candy นะครับด้านหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสามนะครับยี่สิบสองบล็อกทึบหกสิบเอ็ด
เธอคิดแค่ตอนเนี้ยเธอ ทำให้สองคนได้เขาก็สิ้นแล้ว
ไอเทมเยลลี่
เธอยังมีโอกาส
ให้มายี่สิบหก move
เอาให้ได้ใบปริญญาเอกมาก่อนมาประดับฝาอนุสงานก่อนเธออย่าเพิ่งไปคิดว่าเออใบปริญญาหรือใบอะไรหรอไม่ต้องคิด ตอนนี้คิดเรื่องอนาคต อืมเธออาจจะแบบเออใช่เธออาจจะแบบว่าเฮ้ยได้ใบปริญญาปุ๊บไปสมัครเป็นครูหรืออะไรหรืออะไรที่เธออยากจะทำแล้วได้เลยก็ได้ อืม ดวง ใช่อนาคตเรายังไม่รู้ไง เออ เดี๋ยวอาจจะได้สิ่งได้งานหรือได้ไปอยู่ในที่ที่คุยเราเราคิดว่ามันเหมาะกับเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่อย่าไปอย่าเพิ่งไปคิดตอนเนี้ยโฟกัสอยู่ที่เรื่องเรื่องเรื่องของตัวเองตอนนี้ให้มันดีที่สุด อย่าเพิ่งไม่ต้องไปคิดหรอกว่าเฮ้ยฉันกลับมาออฟฟิศฉันจะนั่งตรงไหนอะไรยังไงนะไปคิดถึงคิดถึงตรงนี้พนักงานสามีฉันจะได้ step พวกนี้ฉันจะต้องเดินไปทางไหนอะไรยังไง จะได้จบอืม เสียเวลาเสียเงินเสียทองเสียทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยเอาให้มันได้ อ่า อืม ก็นั่นแหละ งั้น
สุดๆไปเลยอะ
ใช่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้อง ส่ง บอกแม่ว่าเดี๋ยวพี่สำรองจะติดต่อแม่ไปถ้ามีเรื่องงานมีวันเดือนเมษามีบาหลี เก้าสิบแปด ที่จะต้องโอน เดี๋ยวต้องเอาเดี๋ยวต้องเอาไลน์แม่ให้พี่ด้วย อือหือ เพราะว่าพี่จะต้องนั่นแหละพี่จะไปคุยกับแม่พี่ต้องเตรียมเอกสารให้แม่ให้เรียบร้อย
สุดๆไปเลยอะ
อืม
สุดยอด
อือหือพลาดนะครับตะกี้จะเอาปลาน้อยผสมกับ กงจักรหลากสี
อ่าพี่เตรียมเอกสารส่วนหนึ่งไว้แล้วแล้วเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไปถึงเวลาที่พี่ได้ไปอีกก็จะเตรียมมาให้พร้อมลงชื่อแม่อะไรให้เรียบร้อย คือแม่แม่ก็คือแค่วิ่งไปยื่นให้เฉยๆพี่จะเตรียมส่วนหนึ่งให้เรียบร้อย
อือหือ
ดีงาม
เกือบไม่รอดนะครับแบบนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ